อ้าว ส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วนะครับ ลาดพร้าว 80 โอ้ย ได้ตัวละ 190 จริงๆ ก็ประมาณ 240 นู่นแหละ ถ้าผมคำนวณจากมิเตอร์นะ รับที่พลัมคอนโดบางใหญ่นะครับ มาส่งที่ลาดพร้าว 80 นะครับ ผู้โดยสารขึ้นทางด่วนนะครับ ก่อนอื่นบอกไว้ก่อนนะ วันนี้ทางด่วนฟรีนะครับ ทางด่วนฟรีนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ ผู้โดยสารก็ไม่รู้ ผู้โดยสารก็เอาเงินให้ ไอเราจะไปจ่ายค่าทางด่วน เอ๊ะ ทำไมตู้เก็บเงินทำไมมันมืดๆ <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่ได้สังเกตไงท่านว่าคำว่าฟรีไง เราไม่ได้สังเกต ผู้โดยสารก็ไม่รู้ คนขับก็ไม่รู้ ขับเหมือนกัน ลืมวันลืมอะไรไปนะครับ เป็นวันปิยมหาราชนะครับ ทางด่วนฟรี เฮ้ย วันนี้วันพฤหัสหรือเปล่า หรือวันศุกร์นะ เห็นไหม เห็นไหมล่ะ ขอเมืองใหม่ ขอเมืองใหม่ วันอะไรวะ วันพฤหัส โอ้ หยุดยาวดิท่าน วันศุกร์นี่วันอะไรนะครับ หยุดยาวนะเนี่ยนะครับ เอาเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ท่านที่กลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ใช้รถใช้ลาก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับ อย่าใจร้อน เดี๋ยวจะไม่ถึงบ้านนะครับ ไปกลับก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ก็ขอให้มันหมานร่ำรวยทุกท่านนะครับ ผมก็ว่าอยู่เมื่อเช้าจอดรถ <coughs> อยู่หน้าหมู่บ้านพระปิ่น 3 นี่ตี 4:30 งานไม่ขึ้นนะครับ ผมเลยเลื่อนมาจอดตรงช่วงปั๊มบางจาก ก็เลยมันเห็นมันถูกมันอะไรมันนานแล้วตี 5ผมได้งาน ผมเลยกดรับนะครับ เป็นระบบเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันเลยถูกนะครับ ก็กำขี้ดีกว่ากำตดนะครับ ทักทายทุกท่านเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้ทางด่วนฟรีนะครับได้แล้ว100 กว่าบาทนะครับ ก็จะไปเรื่อยๆ อย่างนี้แหละ เมื่อกี้เห็นขึ้นอยู่ ไปส่งซอยสุนทรอะไรนะ เกษาเหรอ คำว่าคลองเตยผมก็เลยไม่เอาเมื่อกี้นะครับ ไม่เอานะครับ มาหน่อยมาขาวมาเป็นตาหักยางเขาเซเว่น คนเฮ็ดป่วยรวยอยู่เฮ้ยเฮ็ดจังได้สิได้พอเนาะเขานานาแล้ว หาครูไผบ่ท่านมีครูก็หาครูเด้อข่อยบ่เอาดอกกอดหมอนข้างคือเก่าละปีนี้ <laughs> เอาเว้าสู่ฟังกันไปนะครับเว้านัวหัวม่วนนะครับ สไตล์แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับไปหาเงินกันดีกว่าสายๆก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งหลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี ขี่ไปขี่มาก็มาปีดีคือเก่าซอย 2
80 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขุมวิท 71
กับพุ่นละ ลาดพร้าว 80มาส่ง
อีก 40เมตรเลี้ยวซ้าย
ปีดีซอย 2รับงานต่อเลย
100 เมตร ให้เลี้ยวซ้าย แล้วขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนสายเดียวกันตรงสัญญาณ
โรงแรมไอบิส ถนนสุขุมวิทพระโขนง นี่แยกพระโขนง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็ต้องกลับรถมาใหม่นะเนี่ย เนี่ยโรงแรมอยู่นี่เนี่ย กลับรถตรงไหนวะ
เข้าสู่เลน
รถใต้สะพาน
ซ้ายสุดจากนั้นอีก100 เมตรเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนสุขุมวิท
เดี๋ยวอ้อมมายังมันนี่ที่จริงซอย 2มันทะลุนี่ก็ได้บ่แม่นบ่มองซ้ายมือนี่ นี่ทะลุนี่ก็ได้นี่ โอ้ยจอแจเว้ย แน่แน่หัวหน้า ออกซ้ายออกขวาเมืองได้ไหมเหรอ หลังแหวนเด้ วันนี้วันหยุดโล่งๆ สุขุมวิทสะอาดตา <laughs> สะอาดตา
เลี้ยวซ้ายจากนั้นอีก20 เมตร
ไหนวะโรงแรม
หมายของคุณแล้ว
ไปไหมลูกพี่ ลอยๆแท้นอบาดนี่หัวหน้าเอ้ยว่ามันจอดซะแล้วบ่บาดนี่ <laughs> กว่าที่เขามาก็ว่าได้เขานี่50 เมตรนี่ <laughs> เห็นป้ายแล้วนี่ <coughs> อยู่ไหนจ๊ะแพนเค้ก เคนธีรเดชมารับแล้ว
ถึงจุดหมายแล้ว
เขาให้จอดตรงไหนวะ เขาให้จอดตรงไหนวะ อ๋อ เจอแล้วลากกระเป๋ามาแล้ว ไปแล้ว ผู้โดยสารข่อย <laughs> สบายใจ รับเป็นเงินสดเท่านั้น 326เหลือจักบาทวะ เอ้ยก็หักหน่อยอยู่ เหลือ310 บาทอยู่ เอาให้5 ดาวไปเลย ในเงินจักบาทว่ามือนี้ ว้าย สามงานเฮ็ดไปได้660นี่บ่ธรรมดาเลยนี่ แก้วดองเมือง ไม่รู้อ่ะเห็นมองหน้างงๆ จอดก่อนแล้ววะ ถ้าไปก็ดวงดีไม่ไปก็ไม่เป็นไร เออ ถามอยู่เว้ย
ไปประตูน้ำไหมฮะ
ครับ
โรงแรมอมรีนะ
ครับผม ใกล้ๆไปหมดครับ ขอให้บอก ที่นี่สถานีรถไฟราชปรารภ ท่านผู้โดยสารที่จะเตรียมสัมภาระ เตรียมข้าวของไว้ขึ้นรถไปเดนมาร์กเยอรมัน โปรดอย่าลืมสิ่งของของท่าน จบข่าวราชปรารภ บ้าแนมเมืองสะพานลอยหอการค้าคือจังรถโล่งๆโอ้มีหูโบกว่าวะ จึง สายใต้ ส่งสายใต้ ส่งพี่ใหญ่เขาสายใต้ รับที่คูบอน คูบอน มาไกลจังเลย งานแกร็บไม่ต้องถาม ไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามว่าเหลือไหม เออ เออ ก็รู้ๆ กันอยู่ <laughs> 253 อ้าว ระยะทางไม่ต้องถาม แต่ใช้เวลาแค่ 1 ชั่วโมง อ้าว จะเข้าบ้านแล้วมั้งนี่ พอแล้วมั้งนี่ นี่ กี่โมงนี่ โอ้ 9 โมงครึ่ง 9 โมงครึ่ง ขับรถตี 5 เหลือจักบาท โอ้ย 1,040 แล้ว มื้อเช้าสายโบกเที่ยวหนึ่ง ศูนย์ราชการ ไปโรงแรมอมารีก็ 220 สรุปแล้ว ได้เงิน 1,200 กว่าบาทแล้ว เออ เข้าบ้านมั่งนี่ เข้าบ้านมั่งนี่ อยู่สายใต้แล้วนี่ ออกรถตี 5 มื้อเช้า ถือว่าพอได้เล็มนะเช้านี้ เอา มันๆ เข้าบ้านแล้ว เอาไว้ให้กะบ่ายเขาวิ่งบัง <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย 9 โมงครึ่งแล้ว ผมมาซื้อร้านประจำตรงนี้แหละ ร้านอาหารถูกเนี่ย อาหารอีสานเนี่ย อยู่ตรงปั๊มบางจากเนี่ย ถ้าท่านวนลงมา มาจากสายใต้เนี่ย วนมาทางกาญจนา ทางไอ้ศรีประวัติเนี่ย ปั๊มบางจากปั๊มแรกเนี่ยหน้านี่แหละ ซื้อประจำ อร่อย <laughs> เอา 80 90 <laughs> ว่าสิกินข้าวก็บ่ได้กินดอก วิ่งออกมาซื้อกับข้าวเสร็จเลยมางานขึ้นวัดส้มเกี้ยง มาบางกลาง 55 ได้อีก 100 นิดๆ ซ้ำนี่จะบวกเข้าไปอีก สายโบกมีคู่เดียว 220 แสดงว่ามื้อนี้ข้อยแล่นรถได้เงิน 1,300 1,370 แล้วเด้นี่ นี่ เข้าบ้านอีหลี เข้าบ้านอีหลีบัดนี้ แต่ก็บ่แน่ดอก ไปเรื่อยๆ จังซี่ละ หันหัวเข้าบ้านเอาง่ายๆ เดี๋ยวเพิ่นสิถามว่า ได้เงินส่ำนี้แล่นรถจักกิโล 200 กิโลครับ <laughs> 200 กิโล รถบ่ติด วันหยุดมื้อนี้ จึง สายใต้ ส่งสายใต้ ส่งพี่ใหญ่เขาสายใต้ รับที่คูบอน คูบอน มาไกลจังเลย งานแกร็บไม่ต้องถาม ไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามว่าเหลือไหม เออ เออ ก็รู้ๆ กันอยู่ 253 อ้าว ระยะทางไม่ต้องถาม แต่ใช้เวลาแค่ 1 ชั่วโมง อ้าว จะเข้าบ้านแล้วมั้งนี่ พอแล้วมั้งนี่ นี่ กี่โมงนี่ โอ้ 9 โมงครึ่ง 9 โมงครึ่ง ขับรถตี 5 เหลือจักบาท โอ้ย 1,040 แล้ว มื้อเช้าสายโบกเที่ยวหนึ่ง ศูนย์ราชการ ไปโรงแรมอมารีก็ 220 สรุปแล้ว ได้เงิน 1,200 กว่าบาทแล้ว เออ เข้าบ้านมั่งนี่ เข้าบ้านมั่งนี่ อยู่สายใต้แล้วนี่ ออกรถตี 5 มื้อเช้า ถือว่าพอได้เล็มนะเช้านี้ เอา มันๆ เข้าบ้านแล้ว เอาไว้ให้กะบ่ายเขาวิ่งบัง <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย 9 โมงครึ่งแล้ว ผมมาซื้อร้านประจำตรงนี้แหละ ร้านอาหารถูกเนี่ย อาหารอีสานเนี่ย อยู่ตรงปั๊มบางจากเนี่ย ถ้าท่านวนลงมา มาจากสายใต้เนี่ย วนมาทางกาญจนา ทางไอ้ศรีประวัติเนี่ย ปั๊มบางจากปั๊มแรกเนี่ยหน้านี่แหละ ซื้อประจำ อร่อย <laughs> เอา 80 90 <laughs> ว่าสิกินข้าวก็บ่ได้กินดอก วิ่งออกมาซื้อกับข้าวเสร็จเลยมางานขึ้นวัดส้มเกี้ยง มาบางกลาง 55 ได้อีก 100 นิดๆ ซ้ำนี่จะบวกเข้าไปอีก สายโบกมีคู่เดียว 220 แสดงว่ามื้อนี้ข้อยแล่นรถได้เงิน 1,300 1,370 แล้วเด้นี่ นี่ เข้าบ้านอีหลี เข้าบ้านอีหลีบัดนี้ แต่ก็บ่แน่ดอก ไปเรื่อยๆ จังซี่ละ หันหัวเข้าบ้านเอาง่ายๆ เดี๋ยวเพิ่นสิถามว่า ได้เงินส่ำนี้แล่นรถจักกิโล 200 กิโลครับ <laughs> 200 กิโล รถบ่ติด วันหยุดมื้อนี้